ออกมาเป็นก้อนเยอะกว่าปกติแล้วก็
อืม ก้อนแข็งใช่ไหม
มีแก๊ส
เป็นก้อนเป็นแข็ง
ใช่มันแข็ง ใช่
อืม
ก้อนแข็งๆเม็ดๆแต่ก่อนนะมันเป็นบ่อย มัน เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไงอืม
อืมครับ
แต่ตอนนี้ก็ขับถ่ายปกติไม่มีอะไรประมาณนี้
ครับ ก็ตัวโปรไบโอติกเนี่ยแหละมันช่วยได้ไปปรับสมดุลระบบลำไส้ ของเราช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้น
แต่ว่า ตัวเนี้ยกินดีนี้ดีตัวนี้
ครับ
โปรไบโอติกอ่ะมันหวานเฉยๆพี่ว่าตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย
อ๋อโปรไบโอติกนี้จะเป็นการใช้แบบระยะยาวก็คือ จะสร้างจุลินทรีย์ให้ลำไส้สร้างภูมิคุ้มกันในลำไส้ใช่
อันนี้หวานอร่อย กินได้ง่าย
เหมือนโยเกิร์ตมีรสโยเกิร์ตกิมจิพวกเนี้ย โยเกิร์ตกิมจิ
ก็หวานก็กินเหมือนผลเหมือนขนมเด็ก
ครับ
ก็กินได้ง่ายกินแก้หิวก็ได้ <laughs> กินแก้หิวไปเลยก็ได้
ครับใช่
ตอนเช้ากินตลอด แต่ว่าอยากให้มีตัวนั้นน่ะอร่อยอยู่นะแต่ว่า <laughs> ไม่ เอาไปชงน้ำแล้วมันหายอร่อยอ่ะแต่มันก็เขียวมันเหมือนผงชงน้ำอ่ะ
อ๋อใช่ T_Chloroplus
อะไรนะ เออตัวนี้
ครับ T_Chloroplus
แต่เอาไปชงน้ำกินได้ขวดหนึ่งเลยนะ
ครับ
แค่เนี้ยกินขวดหนึ่งเลยทั้งวัน
อืมใช่
แต่ว่ามันขมๆนิดนึง
ใส่นี่
ก็เลย
ใส่ขี้ตุกประมาณนี้
อุ้ยเยอะกว่านั้นพี่ใส่ขวดหนึ่งมันเขียวไปหมด
ครับ มันจะดีท็อกเลือดล้างเลือดแบบนี้บางทีเรา พวก
น้ำคลอโรฟิลแต่ก่อนก็ดีอยู่
ใช่ <coughs> T_Chloroplus ย่อมาจากทีชาไง ชา ย่อมาจากชาแล้วก็คลอโรฟิลีน คลอโรฟิลีนคลอโรพลัสนะคลอโรฟิลีน